สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่อง บ่าวทูลสาวจอยเด้อค่ะ มาพามาเบิ่งชีวิตหมอลำเนาะ
เจ้าว่าพัฒนาอย่าง
ว่ามัน สิลำบากส่ำใด
โยยมมานินนำพาพัฒนาเด้อบ่บ่มวน
เบิ่งน้องยูโรลำไปก่อนนะจ๊ะ
แล้วโจยมมานินบ่นำพาพัฒนาบ่ยังไปเลยแม่ อย่าไปเรียนนั่นนั่นตัวเนาะ
พ่อคุ้มบอก
แล้วไม่จบเด้อพยุทธ์ให้ค่ากาแฟ100ปักหมุดแน่จ้าว่าซั่น
กำลังปักจ้า
เอาปักหมุดพี่น้องครับร่วมเฮ็ดบุญนำกันได้พี่น้อง
เออ
ทางนี้ปักแล้ว
เฮ็ดบุญกฐิน นะ
พัฒนาเด้อบ่ยัง
ปักไปแล้วมันสิโซ่ที่หาว่ามันต้องไฟเป็นผู้ปัก
เจ้า ถึงไปเด้เอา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 
รจนากำลังปัก
แถวโกสุมน้ำท่วมบ่ครับบ่ได้บ่ไปใส่เบ็ด
แสดงครั้งแรกเมื่อ66นาทีที่แล้วกุลสไตล์หัวใจมาละม้วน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 สั่นว่ายายไล่ตื่นแล้วบ่ครับพี่น้องอย่าจะไปถามยายไล่ถามข่อยเนี่ย
มื้อนี้อยู่ ตลาดสมาร์ทแลนด์เด้อค่ะมื้อนี้เบิ่งชีวิต
เก่งมากลูกฝึกไปเรื่อยๆพ่อก็บอกเลยว่ารับสัตว์
หมอลำค่ะมึงดู กินอยู่ลำบากเด้อค่ะ
แล้วศิลปินเนาะหลายรุ่นมารวมพ้นอยู่สาวน้อยเป็น
นอนตามร่มไม้
เรามาขับก็ไม่แฟนฟัง
พู้นนะคะอยู่ทุกหม้องใดมีร่มเราก็ไปตรงนั้นนะจ๊ะ
มาขับก็ไม่แฟนฟัง ได้สนุกเนาะตัวหน้าทางลุกป่ายาลาน หลายจังหวัด หลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน ก็ดำน้ำกันเลย สารพันแนวเสียงลงสูงเป็นถ้าเคยปลื้ม เราบอกเคยลืมแรงใจเจ้าสาตาเอา
เอามาฟังพ่อยุทธลำเลยจ้ะ
ว่าปกไปซื่อๆนี่แม่ ฟังเพลงแล้วมวนน้ำจ้าสิติดหนึ่งมาแล้วทางนั้น เอา อย่ามันข่อยอ่าน พี่เกมจะไปวันนี้นะครับพี่เกมใส่แม่ป่าน พี่เกม
ตอนนี้พ่อยุทธกำลังไลฟ์นะคะ
พี่น้อง 2,400 ตอนนี้ 2,200 กดไลค์กดแชร์พี่น้องครับกดยกผู้ใครพี่น้องถอยลงก่อนนี่ผู้ขาดหนีได้บ่ที่นี่ คิดฮอดพวกลูกจังเลยจะมาขึ้นวงวันไหน
ตั้งนะ
ตอนนี้นางใส่มือละ2เข็มพี่น้องครับจากคนยันเข็มในการเป็นฉีดยาเอาเองหมด
มันมาจากกระแส
ดันเพลงนางอีกครับม้วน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 ข่อยปั้นหารอบแล้วว่าสันเพลงอ้อมแอมม้วนครับพี่น้องปักบุญเด้อบัดนี้ผู้ใดสิ โอนค่าทำบุญกับโอนมาได้พี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้ เรากำลังตั้งต้นผ้าป่าพี่น้องครับพี่น้องผู้ใดมีจิตใจอันใสศรัทธากับ
เอาพี่น้องเพิ่นถามว่าพ่อพี่พ่อจ้าพ่ออยู่
แมนจ้าเป็นพร้อมเพย์นะจ้า
ในรถ ในรถว่าพอหยุด
หรือผู้ใดจะฝากมาไล่ให้น้องยูโรพี่น้องครับอย่าให้นาลาเด้ออย่าให้นาลาเด้อมื้อนี้เด้อ
เคยล่าหนาล่าลูก
ฟันเพลงมาแล้วกับฟังพอยุทธต่อว่าซั่นพอยุทธเรียนไหนครับวันนี้
รถจอดข้างพอหยุด
อยู่หลังตลาดสมาร์ทแลนด์ตรงข้ามวัดห้วยปราบพี่น้องครับน้ำผู้ขาบ่ได้อาบ3มื้อแล้วพี่น้อง มือยวน อันคาวาซากิไปฮอดรถแล่นหนีพอดี มื้อคืนว่าสิเข้าไปฮอดมีผู้ใดกินข้าวบ่
รถขั้นทอโผหำมันผู้ขับมาเนาะ
แม่ยายนุ่ยเราจมว่าในขี้อันอยู่หั่นหากินมึงเอ้ยเราว่า
หัวข้างหน้า ปั่นเนี่ยของใส่น้ำ รถน้ำแล่นนี้จาก
ผมปั่น4รอบแล้วครับปั่นปั่นดันดันดันดูดูเด้อ พี่เด้ออีน้องเปิดปิดว่าซั่นแม่ปานว่า
อาจารย์ผู้น้อยๆก็เสร็จ
ว่ายูโรมักบ่าวหรือมักสาวครับถามแล้ว
ยูโรมักบ่าวหรือมักสาว
มักสาวครับ
แต่นอนยังพยุดกับนอนข้าวหนึ่งพี่น้องฮอดเวลาก็เลยลุกมาเว้าจาจะจิจ่วยกับพี่กับน้องอยู่หม้องนี้ ฝากให้ด้วยพี่น้องเด้อคุณสไตล์หัวใจหมอลำครับเพิ่งผ่านไปตอนนี้ได้ประมาณใกล้สิฮอดชั่วโมงฟ้าวดันซอยเชียร์ได้พี่น้องบ่ซั่นหนาลาเด้หนาลาเด้
แต่สับรถได้บันพ่อ
แล้วก็โลนั่นล่ะเสียว่าเปิด
อ๋อ
มึงจะบอกบอกน้องไม่ได้ค่ะ
ก็บ่ทายแหม่
น้องโซเฟียจะมาขึ้นวงไงตอนไหนครับตอนที่น้องว่างครับ ตาลิชแนลบอกว่าปุกลุกไล่สดมีคนคอมเมนต์ถามหลายปุกลุก
ขนาดไข่ยังกินขนมแบบพิสดารเลย
จัก
น้องพิตตี้บ่สำบายจ้ะ
ไหมหลาน ตอบว่า
สุดแต่ว่าไม่ยิ่งหายเรียบร้อย
จัก ยูโรพัฒนาไปเรื่อยเด้อลูกเดี๋ยวก็จริง
ได้เลยก็หยุดไลฟ์สด
แมวล่ามาแล้วเอาสิลงเลยพี่น้องลุงอรุณมาแล้วก็สิลงแล้ว
ลงแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องฝากติดตาม ช่องบิวตี้คนยกเล่าผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเด้อพี่น้อง
โอ้มันเดี๋ยวฝากติดตามยังอยู่นี่นี้
การจอยกันในไม่หอดหาหมื่นเด้อพี่น้องตอนนี้ใกล้จะหอดหาหมื่นแล้ว
ขาดอยู่90,000ขาดอยู่40,000
ดึงแขนที่ความ
ยกล่าง
ถ้าเจ้าหยอกกันครับหยอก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 กัน
ไปบ่ บอกลูกไปนั่งดีๆยูโรไปนั่งบันไม่พูดบ่ยูโร
ไปไหนครับ
มักสาวรุ่นพี่บอก
ขอบคุณค่ะ
ลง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 
อันนี้ดึกเข็มหรือว่าจังไหน
ยูโรตาหัก
หมดทุเรียน
เพิ่นให้กินได้เลย
ยังน้อย
บอกทุเรียนมวยโลมีประกาศ จะกินแล้วเด้อ
บิ๊กสมเล่าไม่สม
เป็นกำลังใจคนไทยในอิสราเอลคือกันครับพี่น้องครับ
เป็นไหนพี่น้องทางนั้นถามข้าวว่าเจ้าในพะไย
ไปบ่ได้ดอก
คือว่าเก็บระเบิดคักแต่
น้องหนูออมแอมปังแน่นอนครับประโยชน์ฝากแม่ฝากแม่พี่น้องครับดันคันบ่ได้มื้อนึงมาแรงมื้อนี้นาลาเด้นาลาเด้
ยูโรเสียค่ะ
ปั่นเพียง4รอบแล้วว่าซั่นว่าดันเด้อพี่น้องว่าซั่นสินาลาเด้ เพลงอ๋อมแอมก็โอเคนะครับโอ้ยมวนคือยังนี่พี่น้องครับนางเอกก็งามโดยเฉพาะแดนเซอร์โอ้ย
แดนเซอร์เป็นจั่งใดจ้ามีแต่ผู้งามๆบ่
เดือดแตนไหม นั่นเห็นบ่นั่น
หุ่นดีคือหยัง
เออ มันจะน่าลองเพลงออมเอี่ยมแน่เลยมอง
ท่านได้อยู่
จะว่าเท่า
ทองยับ3 เดือนก่อน
บิวตี้คือได้เอาผ้าอนามัยมาติดหน้าผาก
บิวตี้คือผ่านนะมัน
ค่ากาแฟ100คะแนนขอบคุณค่ะ
อยากเห็น
เอาก็สิได้13แก้ว100คะแนน
คนละคนเนี่ยคนละคนคนละคนคนละคน
อุ้ย
วงพิมพ์มาบุตรบอกว่าบิ๊กซีเพชรเกษมหมู่5กับออมน้อยห่างกัน8
ผ่าแล้วมันติดหนาว
ไม่ยังลูกคือว่านั่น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  อีกเกียหยุดมาอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่ามอกกี้ว่า หนุ่มนาดุนดันเพลงใหม่ล่าสุดในเด้อว่าสันว่าเอา ดันเนี่ยพี่น้องดันดัน
ดันน้องออมแอมนะพี่น้อง
ดันครับดันดัน ยูโรร้องเพลงล้ำหนหวยจักน้อยแน่ว่าสัน
ลำดูยูโร
คือนางตากแดดแท้
มันคืออะไร
ลำหุ่นหวยเป็นจังได
เย็บอีกคำว่าโอนแล้วเด้อ1,000คะแนน
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเลยคนละ10 บา
บาท
ท สู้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 เด้อว่าสันว่า ไปใส่ละหมอนั่นมาเรียนโฆษณาเราไปใส่ไป
ไปแล้วไปแล้วมื้ออื่นมาใหม่พี่น้อง
รถยังบ่อยู่พูนอยู่ใต้แหง
เออเอาเจ้าใดอยากได้มาเด้อ
รถไอศกรีม
1,000คะแนนแล้วนี่
บรรยากาศ
อีหลีไอเพลงไม่เอื่อยว่าซั่น
ตลาดหลัง
พอยุทธอยากดูชูดาวจรัสฟ้าอีกครับ อุ้ยเดี๋ยวมัน
ปวกแดงป่ะคะ
จ้า
นั่นอีกละ
ปวกแดงระยอง
ตลาดสมาร์ทแล
ไห้เท่างานอยู่ที่ยากอยู่แล้วบ่ที่นี่
นด์ อยู่หลังตลาดเลย
หลังตลาดเลยพี่น้องมาเด้อ
โอ้ยมันเปลี่ยนชื่อใหม่ติดบิวตี้ยก
ได้ยูโรไอศกรีมมาแล้วคุณ
ฉันก็สิเปลี่ยนชื่อกัน
เป็นวางไหน
รจนาผู้ติดตาม
ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะพามาเบิ่งเบื้องหลังของสาวหมอลำเด้อค่ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวทูลสาวจอยในเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สิได้ถือแสน